ชีวิตใหม่โจ้ จักรกฤษณ์ อดีตดารา7สี หลังเคยหลงผิดจนชีวิตพัง เป็นอีกหนึ่งอดีตนักแสดงที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ สำหรับโจ้ จักรกฤษณ์ หรือกรกฤษณ์ คชรัตน์ นักแสดงชายชาวไทยในบทประกอบและตัวร้าย สังกัดช่อง 7 เกิดวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2518 ที่ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ก่อนย้ายไปอยู่กรุงเทพมหานครเมื่ออายุ 4 ขวบ โจ้ได้แสดงละครโทรทัศน์ในแนวจักรจักรวงศ์วงเรื่องแรก คือสี่ยอดกุมาร ก่อนจะสร้างชื่ออย่างโด่งดังจากละครโทรทัศน์เรื่องทองเนื้อเก้าในบทบาทของเณรวันเฉลิม ก่อนที่ชีวิตจะหันเหก้าวพลาดไปในเรื่องยาเสพติด เมื่อเป็นผู้ติดยาเสพติดชีวิตของโจ้มืดมนมากในช่วงนั้น ก่อนใช้เวลาหลายปีในการเลิก เมื่อเลิกได้เด็ดขาดแล้ว ก็มีโอกาสร้องเพลง ออกอัลบั้มและได้กลับมารับงานแสดงอีกครั้ง ในบทของดวน เด็กวัยรุ่นที่ติดยา ในละครโทรทัศน์เรื่อง ข้ามสีทันดร ในปีพุทธศักราช 2542 จากการชักชวนของสยามสังวารีบุตร ซึ่งตอนแรกเจ้าตัวเองไม่อยากเล่น เพราะคิดว่าจะทำได้ไม่ดี แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจรับบทบาทนั้น ซึ่งการแสดงครั้งนั้นทำให้ได้มีโอกาสร่วมแสดงกับนักแสดงชั้นนำหลายคน เช่น ดวงดาวจารุจินดา สุวนันท์คงยิ่ง รวมถึงธีรพัฒน์สัจกุล ซึ่งเป็นนักแสดงนำ ละครโทรทัศน์เรื่องนี้ก็ทำให้โจ้ได้กลับมามีชื่อเสียงอีกครั้ง จนได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำในบทบาทนักแสดงสมทบยอดเยี่ยม และกลับมามีผลงานอีกครั้ง อีกทั้งยังเคยออกหนังสืออัตชีวประวัติตัวเองในปีพุทธศักราช 2545 ชื่อ ชีวิตข้า ชีวิตดารา ชีวิตยาเสพติด ที่มีเนื้อหาบอกเล่าถึงชีวิตขณะที่ติดยาเสพติดอยู่ด้วย ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมชีวิตล่าสุดของโจ้กันค่ะ โดยก่อนหน้านี้เขาปรากฏต่อสื่ออีกครั้ง โดยโจ้ไปร่วมเป็นอาสาสมัครกับสมาคมแสงธรรมสาธารณกุศลเชียงราย ช่วยเหลือ 13 ชีวิตทีมหมูป่าอะคาเดมี่ที่แม่สายจังหวัดเชียงราย นับตั้งแต่โจ้มาลงพื้นที่ โจ้ทำงานหนักยิ่งกว่าจับกัง หรือกรรมกรก่อสร้างไม่ต่างกับคนงานเหมือง ทำงานทุกอย่าง ทั้งวิ่งส่งของ ลากสายไฟ ขนหิน ยกกระสอบทรายแบกกระสอบข้าว ส่งน้ำแข็ง แบกถังออกซิเจน ขึ้นลงถ้ำกว่า 60 ถัง แต่โจ้ไม่เคยบ่นสักคำ